ยาสามเมนูให้เลยเนาะโอ้ตำส้ม เราเป็นต้มแซ่บเนาะ ต้มแซ่บน้ำข้น อ่ามีวีมึงมีละ ไม่มีที่นะ ปกติกันแล้วซาเซมาเนาะ อ้อนวอนเนาะรอบจานเนาะ คุณยายแฮ ลูกเวทีแฮอนะแฮหา เราดูแย่ โบโซโบโซไปเนาะ เบื่อเผื่อเราเซเว่นที่เนาะ ไฮก่อนเลยก่อนนี้ก็ว่าเนาะ โอ้ ชั่วโมงเลยหาเลย ลูกเวทีเนาะ ชั่วโมงเลยหาเลยแกงแกงกึกเนาะเลยลูกเวที เลยหาซื้อซ่าเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ทีนี้แวะถึงไปเผื่อราทีด้านโนเนาะ เอาราทีด้านโนว่าอย่างนะเขียวกันลุยต่อเนาะ ปาปญอ มการด้วยปญอแหละและสิญอเนาะ กว้างเนาะ อ๋อบรรยากาศเมื่อคอเนาะ ป่าทักซุยหมดเราด้วย ใต้โคโดโดด้วยเนาะมาโอลทักซุยมาโอแม่โออาแหละเนาะ และและต่อเนาะ แบบขอซ่าเนาะ ให้หาเล็กขาเนาะ คือเผื่อนะ เผื่อได้ชี้เนาะ คือเผื่อได้หลายความด้วยเนาะ โอ้ส้มโอ้ดอกส้มชาบลูมีอ่ะ กะแม่มาลายนั่นไหม ตาตาตาละโอ้สตรอเบอรี่โอ้ย ปอชิซาตาตาละเนาะ เวลาดูคุณได้ฉีดไม่เวแลต่อเนาะ แล แลหาลูกแวทีเนาะหาวันพักผ่อนเนาะ คนละทีเนาะ ก็แม่มาลายเนาะ พลาซ่า <laughs> มีชอบหรือมีนะคะ โอ้ ที่ดีคู่เนาะชั่วโมงลูกไปทีแหละ เย่เย่ และคอทีนี่เนาะ โอ้ แฮวันนี้แหละที่ ที่ชื่อเดี๋ยวนี่ยาเปิดที่ดีคู่อะ ลูกเวทีเสวะ มาบ้านเลยตั้งเคยเล่าได้สิยังไงมันจะธรรมชาติร่มรื่นอย่าง อ่า เย็นสบายว้าก็ช่วยชาเนอะ ใช้ชาดาดู ไม่กะล้มลือแยะ แค่ตื่นให้จื้อเหลือข้อที่เนาะ โอ้เล็กซื้อซื้อซื้อนะ มือยอมือยอ ชื่อเราข้อแย่ ข้อลูกเวทีได้ ว้าวอู้ ว้าสีคลี่แย่ เป็นยังหาเรื่องเลยเนาะ เช่นออดาเนี่ย ชิวๆมันทันที่เซวันนี่ที่สอนเลยที่เราสี่เนาะ เสียโอป่ะ โอ้ บ้านเราจะเขียนโลละบ้านเราเลยน้ำตกแม่สาที่ยังว่าเนาะ <coughs> โอ้ โอ้ดอ สลิงรอ ลูกแหวนเนาะ โอ้สีคลี่แยะ ว้าวว้าวว้าว ว่าทีดีคู่นี่ยังไงเนาะ มากชอนลูกเวทีสิยังว่าเนาะ โอ้ดอล่อมแพยเนาะ <coughs> วันนี้ลูกเวทีเนี่ยมาเล่นสถานเนาะ เลขาทีทอดติลเล่เนี่ยผ่าท่อเนี่ยเล่เนี่ย ผ่าท่อติลเล่เนี่ย นี่ยอืม ทีละสี่ทีละสี่เนอะจิ๋วหรอวะ แล้วเราว่าถ้าเคยรถเนาะ ฮู้ฮู้ โอ้บรรยากาศเนาะ นี่สอนแล้วมันโคจูเนี่ยมันตั้งสุยมะอาแกหมอกควันมาเนาะ โอ้ บรรยากาศ ชนะแยะ อ้อมเหี่ยวเนาะป่ะ มา เติมพลังอ่ะ แล้วถ้าเคยแล้วนะก็เลยป่ะไม่ได้เลยไป เกสเลอ ที่ดื้อ ที่ดื้อคู่เอาลือเซวะ เอามีไปเจเนาะ จ้า เอามีเนาะย่อๆหรอง่ายๆทีโก้เดี๋ยวทีโก้เนาะ เอาวีแหล่ลุยต่อแล้วเนาะมาแหล่เดี๋ยวแล้วบาอะไรได้ยัง ตะกูตะกู ขับพักผ่อนหย่อนใจ <laughs> ก็มีมอเนาะ ได้ได้
มันมีที่สอง
กาแฟบายูเนาะกาแฟบายู คือมาแต่แล้วอ่ะ โอ้แปลกเกินเนาะ เออเลโลที่ที่ชื่ออย่างนะ แต่เขาคือลิทิลิโนให้ออร่าให้พักผ่อนเนาะ โอ้ จะนายเนี่ย ลมลื่นลมลื่น คลี่แย่ ธรรมชาติธรรมชาติ มาบ้านกันเราเล่นลาวเนาะ ก็เลยแกน้ำตกแม่สาเนาะ มากันเราเล่นลาวคือนี่วีเราเรียนแล้วเนาะเลยเช่นนอนลูกเวที ถ้าเราแกสวนราชพฤกษ์เนาะ เป็นยังว่าวิวซา ถ้าคือคือเนาะ ธรรมชาติธรรมชาติ โอ้โอ้ตาเลือดเลยเนาะ โอ้ ตะคลิตีตะคลิตี เชียวเลยเขาหาเลยสถานเนาะ ตะเลอเลยทีเล่นนอเซนะ โอ้อีกาที่ชื่อเย มุโกเลเล อะไร แกงกึกโอ้ที่ชื่อน่าเยอะ ก็เลยที่ชื่อเยอะ มุโกต้นโนเนี่ยที่ยังพอผัดดอบแกญาลีบ่ดอ โอ้โหที่คลี่เยอะ ลมลื่นลมลื่นเนาะ โอ้ อ๋อที่ผาท้อยอ่ะ ว้าวว้าวว้าว ว่าทีเนาะ สีเลยแย่ผาท้อยอ่ะ เอาลิทีเซเอาลิทีเซ พอละทีเนาะ ว้าธรรมชาติธรรมชาติ ก็เลยมีลิทีเซเลยเนาะ เออควายยาโพได้ยามายาโพโอ้พาดพาด ควายยาโพได้เนาะ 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 มาทีอ่ะเนาะเราว่าได้เนาะ โอ้ ปมาทียสิวะเนาะ มาทียสิวะเนาะ โอ้โห เนี่ยพูดด้วย กว่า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  เนี่ยพูดดูเนี่ยพูดดู มาทียสิวะเนาะ <laughs> ก็เนี่ยโฟก็เนี่ยโฟ แต่สาวเต้าเราเอามีทีวีเนาะ เอามีทีวีเขาแต่ลุ ลุทีวีเขาลุทีเนาะ เอาหน้าบีเอาลุทีเล่นเนาะ ถ้าไปดูวัดเนาะ โอ้ ว้าวสีคลีแย่ เลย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  โอ้โอ้เราชอบพวกไก่แจ้ไก่แจ้ ลิชอยเนาะ โอ้ธรรมชาติแย่ ในการละลอมเนาะ โอ้คิตตี้คิตตี้ ออราบิเคียวลื่นลูกเวทีดิเนาะ ยา เวทีนั่นเลยเส เลยท่าทาเคียวเลยชอบหาเลยฐานเนาะ ยาสามีนูให้เลยเนาะโอ้ตามส้ม เราเป็นต้มแซ่บเนาะ ต้มแซ่บน้ำข้น ถ้าเลยแก ผัดกะเพรา กะเพราหมูกรอบหมูกรอบ <laughs> ถ้าเลยไล่มือโจเนาะ แล้วถ้าพูดค่ะ เป็นไงเป็นไง พักผ่อนเนาะ เรามาคิมอแก ลีที่ที่เนาะ โอ้ลมเลยแยะมุมมีอะไรแยะตัวว่ามีที่ จะเนี่ยเนาะ ฮู้ฮู้ โอ้โอ้ทับตา มีเยอะมาก มีนะฮะมีวี อ่ามีวีมุมีละ ไม่มีที่นะ โอ้ ธรรมชาติธรรมชาติ ตากูดูด้วยเนาะ มาลิที่บุรีรัมย์ที่นี่รู้สึกว่าตาคลีได้เลย ถ้ามีโกบาลีทีที่ ทีนี้รู้สึกว่าตา ตาคลิกซื่อๆเนาะตาโกบาเนาะ มีที่มันมีที่มีที่เนาะ อืม มีสถานที่เลยเนาะ มีมือแต่ บรรยากาศคลี่ๆเนาะ อืม แต่คนหล่อเลยเนาะคนหล่อเจ๊ๆมาบ้านเลยทีอ่ะ อืม มีบุมีบุ ก็ได้ชี่เนาะ ยา อืม ใช่ละ เกปลาล้านะ ปกติก็แล้วซาเซมาเนาะ อ้อนวอนเนาะรอบจานเนาะ แต่ถ้าชี้เจๆนะ หรือเปล่าไม่รู้อือ อือหือเบียร์ อืม ชี้ชี้ด้วยอ่ะ นั่นเลยตัวเนาะเลยเปลือย หมูกโตอาชีเยนะ ก็เลยอีโตพาโดตมอแล้วเนาะ ตมอเลยเกลตะ อืม แค่นั้น ไอ้ชีโดนะที่ฮัลโหลโลเลยออร์น้ำจีแล้วมะ แบบกลมคืนเนี่ยไปชีโดโดละ อือหือ อ่า อ่า คุณยายฮะ ลูกเวทีแฮอนะแฮฮะ เราดูแย่ คุณยายให้เริ่มนะตั้งเราขึ้นแรงขึ้นเนี่ย โอ้ที่ที่เตี้ย เอ้ยถ้าคุณนอนแล้ว แล้วเข้าแล้วบ้านเนาะปัญญาอาเมชกะ ลูกเวที ลูกเวทีตะบุด ลูกเวทีตะบุดบอแล้วนะโอ้ตะคลิ แต่ทอดอะไรแหละ คลิเตี้ย อู้ โอ้แต่เอ๊ะไม่ดี เฮ้ย โอ้ คลิตีคลิตีคลิตี